ก็บเอาภาพอันวิวบรรยากาศอันเลาะข้างทางบรรยากาศท้องทุ่งนาชายทุ่งมาน ฝากมาตอนนั้นพี่ตอนน้องพรเพื่อนๆเด้อเก็บเอาภาพอันวิวบรรยากาศอันเลาะข้างทางบรรยากาศท้องทุ่งนาชายทุ่งมาน ฝากมาตอนนั้นพี่ตอนน้องพรเพื่อนๆเด้อมาสามล้อกับสามล้อน้ำมันหมดก็เลยจอดอยู่อันกลางทางสามล้อเครื่อง <laughs> ยายต้อยก็เลยถือโอกาสอันค่ะ ปกติยายต้อยก็บ่ค่อยได้ออกมาทุ่งไฮ่ทุ่งนานำบ้านนำเมืองก็ <laughs> เบิ่งดูพี่น้อง หนทางนะคือยาวไกลแท้บ่แน่ทางเมือนะ หนทางความ <laughs> หลานสาวก็นั่งอยู่ในอันท้ายรถนี่แหละ เพราะว่าน้ำมันหมดพอดีเลย <laughs> เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปส่งอันน้องคิริน งาเต็มสามล้อเลย กลับมาหมดน้ำมันหม่องนี้ก็เลยมาถ่ายมาเก็บอันบรรยากาศเก็บวิวสวยๆงามๆมันมาฝากมาตอนพี่ไปส่งอันน้องคิริน เก็บเอาภาพอันวิวบรรยากาศอันเลาะข้างทางบรรยากาศท้องทุ่งนาชายทุ่งมาน ฝากมาตอนนั้นพี่ตอนน้องพรเพื่อนๆเด้อ หลานสาวก็นั่งอยู่ในอันท้ายรถนี่แหละ เพราะว่าน้ำมันหมดพอดีเลย <laughs> เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆ เบิ่งมาดูนี่น้ำมันหมดนี่ ยายต้อยก็จอดอยู่นี่ละนี่ <laughs> ก็เลย <laughs> ยังบ่ได้ฮอดเฮือน <laughs> เก็บเอาภาพอันวิวบรรยากาศอันเลาะข้างทางบรรยากาศท้องทุ่งนาชายทุ่งมาน ฝากมาตอนนั้นพี่ตอนน้องพรเพื่อนๆเด้อมาสามล้อกับสามล้อน้ำมันหมดก็เลยจอดอยู่อันกลางทางสามล้อเครื่อง <laughs> ยายต้อยก็เลยถือโอกาสอันสำเร็จก็อยู่ยาวไกลเนาะค่ะ เมื่อใดเนาะยายต้อยแหละย่างไปจนฮอดสู่จุดหมายปลายทางเนาะ จั่งสิสำเร็จ เบิ่งดูพี่น้อง หนทางนะคือยาวไกลแท้บ่แน่ทางเมือนะ หนทางความกลับมาหมดน้ำมันหม่องนี้ก็เลยมาถ่ายมาเก็บอันบรรยากาศเก็บวิวสวยๆงามๆมันมาฝากมาตอนพี่ไปส่งอันน้องคิริน ทางหม่องนี้ก็สิ กลับเมือบ้านนั่นยายต้อยพู้นล่ะค่ะ ยายต้อยก็สิเมือทางนี้ล่ะ คู่มื้อ คู่มื้อ ไปส่งอันน้องคิริน กลับมาหมดน้ำมันหม่องนี้ก็เลยมาถ่ายมาเก็บอัน บรรยากาศเก็บวิวสวยๆ งามๆ มัน มาฝากมาต้อนพี่ ได้จังหวะพอดี <laughs> รถเก็บเอาภาพอันวิวบรรยากาศอัน เลาะข้างทางบรรยากาศท้องทุ่งนาชายทุ่งมา ฝากมาต้อนนั่นพี่ต้อนน้องพรเพื่อนๆ เด้อ ทางหม่องนี้ก็สิ กลับเมือบ้านนั่นยายต้อยพู้นล่ะค่ะ ยายต้อยก็สิเมือทางนี้ล่ะ คู่มื้อ คู่มื้อ เพิ่นเอาไปให้อัน วัวเพิ่น เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งค่ะ เก็บเอาภาพอันวิวบรรยากาศอัน เลาะข้างทางบรรยากาศท้องทุ่งนาชายทุ่งมา ฝากมาต้อนนั่นพี่ต้อนน้องพรเพื่อนๆ เด้อ พี่น้องเนาะ พอได้เบิ่ง พอได้เบิ่ง พอได้อันชมนำกันเนาะค่ะ ท้องทุ่งหญ้าเขียว เบิ่งบรรยากาศชายทุ่งเพื่อนๆ เบิ่งซอยยายต้อย บรรยากาศชายทุ่งงามงาม ทางหม่องนี้ก็สิ กลับเมือบ้านนั่นยายต้อยพู้นล่ะค่ะ ยายต้อยก็สิเมือทางนี้ล่ะ คู่มื้อ คู่มื้อ งาเต็มสามล้อเลย เดี๋ยวขจีท้องทุ่งนาเนาะค่ะ อันนี้กะทาง หลานสาวก็นั่งอยู่ในอันท้ายรถนี่แหละ เพราะว่าน้ำมันหมดพอดีเลย <laughs> เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเด้อค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ งาเต็มสามล้อเลย หลานสาวก็นั่งอยู่ในท้ายรถนี่แหละ เพราะว่าน้ำมันหมดพอดีเลย <laughs> เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ เขียวขจีท้องทุ่งนาเนาะค่ะ อันนี้กะทักกะมาหมดน้ำมันหม่องนี้กะเลยมาถ่ายมาเก็บอันบรรยากาศเก็บวิวสวยๆงามๆ มันมาฝากมาต้อนพี่ ได้จังหวะพอดี <laughs> รถ เบิ่งบรรยากาศชายทุ่งเพื่อนๆ เบิ่งซอยยายต้อย บรรยากาศชายทุ่งงามงาม เก็บเอาภาพอันวิวบรรยากาศอันเลาะข้างทาง บรรยากาศท้องทุ่งนาชายทุ่งมาฝากมาต้อนอันพี่ต้อนน้องพรเพื่อนๆเด้อ เก็บเอาภาพอันวิวบรรยากาศอันเลาะข้างทาง บรรยากาศท้องทุ่งนาชายทุ่งมาฝากมาต้อนอันพี่ต้อนน้องพรเพื่อนๆเด้อ ทางหม่องนี้ก็สิกลับเมือบ้านอันยายต้อยพุ้นล่ะค่ะ ยายต้อยก็สิเมือทางนี้ล่ะ คู่มื้อคู่มื้อ เพิ่นเอาไปให้อันวัวเพิ่น เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งค่ะ ไปส่งอันน้องคิริน เพิ่นกะกำลังกวาดกำลังอันนั้นอยู่ เพิ่นนั่นมาเกี่ยวหญ้า เก็บเอาภาพอันวิวบรรยากาศอันเลาะข้างทาง บรรยากาศท้องทุ่งนาชายทุ่งมาฝากมาต้อนอันพี่ต้อนน้องพรเพื่อนๆเด้อ กะมาหมดน้ำมันหม่องนี้ก็เลยมาถ่ายมาเก็บอันบรรยากาศเก็บวิวสวยๆงามๆ มันมาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะ พอได้เบิ่ง พอได้อันชมนำกันเนาะค่ะ ท้องทุ่งหญ้าเขียว หลานสาวก็นั่งอยู่นั่นท้ายรถนี่แหละ เพราะว่าน้ำมันหมดพอดีเลย <laughs> เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ หลานสาวก็นั่งอยู่นั่นท้ายรถนี่แหละ เพราะว่าน้ำมันหมดพอดีเลย <laughs> เบิ่งบรรยากาศโดยรอบเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆ เบิ่งมาดูนี่น้ำมันหมดนี่ เจ๊ต้อยก็จอดอยู่นี่ละนี่ <laughs> ก็เลย <laughs> ยังบ่ได้ฮอดเฮือน <laughs> กลับมาหมดน้ำมันหม่องนี้ก็เลยมาถ่ายมาเก็บอันบรรยากาศเก็บวิวสวยๆงามๆ มันมาฝากมาต้อนพี่ เพิ่นเอาไปให้อันวัวเพิ่น เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งค่ะ เบิ่งดู